อย่างเช่น เคยไปจดทะเบียนสมรสเอาไว้ แล้วก็ต่อมาแยกกันอยู่นะครับ ตัวใครตัวมัน คนหนึ่งไปทาง อีกคนไปทางนะครับ แยกกันมาเป็น 10 ปี 20 ปี 30 ปี หรือรู้ว่าอยู่ไหน แต่ไม่กล้าไปตาม เดี๋ยวแฟนใหม่เขาจะยิงเอานะครับ ก็เลยลงว่าโสดซะดีกว่านะครับ จะได้หมดปัญหา สวัสดีครับ ผมทนายIT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับคลังเปิด 9 สาเหตุทำให้ขึ้นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์กรอกแบบไหนให้สมบูรณ์ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆมาฝากนะครับ อะไรที่เป็นสาเหตุที่จะทำให้การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ มี 9 อย่างนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่า 9 อย่างนี้มันคืออะไรนะครับ เราจะได้ป้องกันไม่ให้ความผิดพลาดเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ และถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับ จะแก้ไขปัญหานี้กันยังไงนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ เช็คสถานะลงทะเบียนบัตรคนจน 16 กันยายน วิธีกรอกข้อมูลให้สมบูรณ์ ข่าวของวันที่ 15 กันยายน 2565 นะครับคลังเผยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทะลุ 13 ล้านคน ชี้ผู้ลงทะเบียนสำเร็จเริ่มเช็คสถานะ 16 กันยายนนี้ พร้อมแนะวิธีกรณีกรอกข้อมูลไม่สมบูรณ์ วันที่ 15 กันยายน 2565 นายพรชัย ฐีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 วันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายน 2565 ณ เวลาบ่าย 3 โมง มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น 13,111,355 ราย โดยคิดเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ 8,373,969 ราย และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน 4,737,386 ราย สำหรับผู้ลงทะเบียนและมีข้อความระบุว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไป ผ่านเว็บไซต์ หรือให้หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบโดยกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักและวันเดือนปีเกิดนี่นะครับท่านสามารถเช็คออนไลน์ก็ได้นะครับด้วยโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับหรือจะไปตรวจที่หน่วยก็ได้นะครับแต่ท่านต้องเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับโดยผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนในช่วงตั้งแต่วันที่ 5-8 กันยายน 2565 13 ล้านคนที่ลงทะเบียนนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่วันที่ 5-8 นี้นะครับสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16 กันยายน 65 สำหรับผู้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2565 จะสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน โดยมีรายละเอียดการประกาศผลการลงทะเบียนตามตารางนี้ นี่นะครับเป็นตารางสำหรับเช็คได้นะครับว่าท่านลงทะเบียนวันไหนถึงวันไหนนะครับ แล้วก็จะมีการประกาศผลวันไหนนะครับ แล้วเขาก็จะมีการประกาศเป็นรอบนะครับ รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 รอบที่ 4 รอบที่ 5 รอบที่ 6 รอบที่ 7 นะครับ ท่านผู้ชมก็ดูกันเอาเองเลยนะครับ ถ้าไม่ทันก็หยุดภาพเอาไว้นะครับ มีรวมๆกันทั้งสิ้นก็คือ 8 รอบนะครับ ทั้งนี้เมื่อผู้ลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่านี่นะครับสถานะจะขึ้นได้ 2 แบบนะครับ ก็คือสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ให้ผู้ลงทะเบียนรอผลการตรวจสอบคุณสมบัติ โดยจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม 2566 ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านใดขึ้นสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รอกันไปยาวๆเลยนะครับ ถึงเดือนมกราคม 66 เลยนะครับ แล้วตรงนั้นค่อยมาว่ากันนะครับว่าท่านจะผ่านหรือไม่นะครับ ต้องให้เวลาทางกระทรวงการคลังเขาตรวจสอบนะครับ เขาจะมีการไหว้วานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง 47 หน่วย ให้มาช่วยกันเช็คแต่ละเรื่องแต่ละคุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ เลยต้องใช้เวลาสักนิดนะครับ แต่ยังมีสถานะแบบที่2นะครับ ก็คือสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ตรงนี้ก็คือเริ่มจะมีปัญหานะครับไอการไม่สมบูรณ์นี้นะครับ จะเกิดขึ้นเนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ไม่ตรงตามข้อมูลกรมการปกครอง ระบบจะขึ้นข้อความแสดง โดยระบุสาเหตุของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ดังนี้ นี่นะครับ ถ้าท่านขึ้นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ เขาจะมีสาเหตุด้วยว่าไม่สมบูรณ์ด้วยเรื่องอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ก็พยายามอย่าให้มีสาเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีแล้วการลงทะเบียนของท่านก็จะติดขัดจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปแก้ข้อมูลกันต่อไปนะครับ สาเหตุข้อที่1นะครับ ผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุหรือสามเณรหรือแม่ชี ตรงนี้ถ้าเขาตรวจเจอนะครับ เขาก็จะบอกว่าท่านไม่สมบูรณ์นะครับ คุณสมบัติข้อนี้นะครับ ถ้าใครจะแก้ก็อาจจะต้องไปสึกเอานะครับ หรือก็ต้องเลือกว่าจะเป็นพระหรือจะเป็นเณรหรือจะเป็นชีต่อไป หรือว่าจะเอาสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนสาเหตุข้อ2นะครับ ก็คือไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน สาเหตุข้อ3นะครับ สถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง มีสถานะเสียชีวิต หรือย้ายไปต่างประเทศ หรือจำหน่าย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ก็คือเอาบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตไปแล้วมาลงทะเบียนนะครับ พอเอาข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไปเช็คนะครับ ปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้ว น่าจะมีการสวมสิทธิ์นะครับกรณีแบบนี้ ส่วนสาเหตุข้อ4นะครับ ก็คือผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่ใช่คนไทยแต่ลงทะเบียนได้นะครับ เขาจะเอาเลข 13 หลักมาจากไหนก็ไม่ทราบนะครับ สาเหตุข้อ5นะครับ ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง อาจจะใส่เดือนผิดปีผิดอะไรก็ว่าไปนะครับกรณีนี้สาเหตุข้อ6นะครับ ผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรสนี่นะครับ กรณีนี้เกิดขึ้นก็คือคนที่ลงทะเบียนนะครับ บางครั้งไม่รู้ว่าตัวเองมีคู่นะครับ อย่างเช่น เคยไปจดทะเบียนสมรสเอาไว้ แล้วก็ต่อมาแยกกันอยู่นะครับ ตัวใครตัวมัน คนหนึ่งไปทางอีกคนไปทางนะครับแยกกันมาเป็น10 ปี 20 ปี 30 ปี กรณีเหล่านี้นะครับหลายท่านเข้าใจผิดคิดว่าการแยกกันอยู่ขนาดนี้แล้วนะครับแยกกันนานๆน่าจะไม่เรียกว่าเป็นคู่สมรสความจริงไม่ใช่นะครับท่านจะแยกกันนานแค่ไหนนะครับตามกฎหมายถือว่าท่านยังเป็นคู่สมรสกันอยู่นะครับเมื่อท่านไปลงทะเบียนว่าท่านเป็นโสดมันก็จะมีปัญหาทันทีทันใดนะครับเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้มันจะขึ้นโชว์ในคอมพิวเตอร์นะครับหรือบางท่านมีคู่สมรสแต่ตามหาคู่สมรสไม่เจอแล้วไม่รู้ไปอยู่กับแฟนใหม่ที่ไหนแล้วนะครับตามตัวไม่ได้บ้างหรือรู้ว่าอยู่ไหนแต่ไม่กล้าไปตามเดี๋ยวแฟนใหม่เขาจะยิงเอานะครับก็เลยลงว่าโสดซะดีกว่านะครับจะได้หมดปัญหากรณีนี้ก็จะเป็นการติดขัดนะครับท่านลงว่าเป็นโสดสุดท้ายจริงๆมีคู่มันก็เลยเป็นการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับสาเหตุข้อ7นะครับผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้องสาเหตุข้อที่8นะครับผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วนแต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้องแบบนี้ก็มีด้วยนะครับใส่บุตรครบแล้วก็ยังใส่เลขของลูกไม่ถูกนะครับสาเหตุข้อที่9นะครับผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของบุตรทุกรายนี่ก็คือ9สาเหตุนะครับที่จะทำให้ท่านขึ้นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับก็ต้องมีการแก้ปัญหากันต่อไปนะครับโดยท่านที่ขึ้นสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นี้นะครับสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตโดยหากผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนไว้เท่านั้นท่านที่ยื่นแบบฟอร์มนะครับก็คือท่านที่ลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโสดหรือไม่โสดนะครับหรืออีกกรณีก็คือท่านที่ลงทะเบียนออนไลน์แต่ลงว่ามีครอบครัวนะครับท่านก็ต้องมายื่นเอกสารที่หน่วยรับลงทะเบียนเวลาท่านจะแก้ไขนะครับท่านก็ต้องมาที่เดิมนะครับก็คือหน่วยที่ท่านยื่นไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับแต่สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ตรงนี้นะครับต้องเป็นโสดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านเป็นโสดเนี่ยการลงทะเบียนที่เว็บไซต์ท่านก็ถือว่าจบทันทีนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับโดยจะต้องแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่3พฤศจิกายน 2565 โฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวเน้นย้ำว่าผู้ลงทะเบียนทุกคนที่ได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปโดยสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนดังกล่าวได้ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์นี่นะครับเว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือตรวจสอบผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทุกหน่วยงานหน่วยที่ท่านไปลงทะเบียนนะครับหรือหน่วยรับลงทะเบียนไหนก็ได้นะครับท่านสามารถเอาบัตรประชาชนไปให้เขาตรวจสอบได้นะครับว่าท่านลงทะเบียนมีปัญหาหรือไม่นะครับ